สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พี่ๆนักเทรดทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับ O BeginToPro นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับผลการเทรดเมื่อวานนะครับ ก็น่าจะเป็นไปตามแผนที่ผมได้วางเอาไว้ให้นะครับ เนื่องจากว่ามันเมื่อวานนะครับ ตัวเมื่อวานเนี่ย ตัวทองคำเขาเนี่ยขึ้นมาประมาณนะครับ เดี๋ยวเท่าไหร่ เดี๋ยวขอวัดไปดูให้แน่ชัดก่อนนะครับ เมื่อวานเนี่ยจากจุดที่ผมวางแผนไว้ให้นะครับ ก็ขึ้นมาจากแถวๆนี้เนี่ยประมาณ 3,000 กับ 4,000 จุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยมาอยู่ที่ 2750 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยผมยังคงมองว่าเป้าของเขาต่อไปนะครับ โดยจุดทดสอบต่อไปเนี่ยถ้ายืน 2750 ได้นะครับ มีโอกาสที่เขาจะไปแตะที่ 2770 ได้อีกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดของตัว supply แนวสุดท้ายนะครับของฝั่ง all time high เนาะนะครับ มาดูกันว่า ตอนนี้วันนี้นะครับเราจะเทรดหน้าไหนกันดี แล้วก็ฝั่งไหนจะได้เปรียบนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเนี่ยมันเจอแนว demand ตรงนี้อยู่นะครับ เป็นแนว demand ของตัว time frame day เนาะนะครับ เอาไว้ตรงนี้ให้นะครับ ก็เป็น ประมาณนี้นะครับของ 2714 นะครับ ก็คือเป็นแนวของแนวต้านเมื่อวานนะครับ ที่เหมือนที่บอกให้ว่าถ้าทะลุแนวนี้ไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นไปต่อได้อยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งแนว supply นะครับที่เหลือในตอนนี้เหลือแนวสุดท้ายนะครับ ก็อยู่ตรงนี้พอดีนะครับ แนวสุดท้ายของเขานะครับ ของใน time frame day นะครับ ก็อยู่แถวแถวที่ ราคาตรง 2770 นะครับ ถึง 2790 ก็ 2,000 จุดพอดีเนาะ จากตรงนี้ก็อีกประมาณ 2,000 จุดนะครับ กว่าจะถึงเนาะ แล้วก็ตรงนี้นะครับที่จริงอ่ะเขาเป็นแนว supply ของ time frame day นะครับ ที่พยายามจะยื้อยุดฉุดกระชากกันมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ จนตอนนี้เนี่ยก็สามารถทะลุแนวนี้ขึ้นมาได้ แล้วก็เหมือนจะยืนนะครับ 2750 ได้ ในตอนนี้เวลา 11:30 นนะครับ โอเค ใน time frame day ก็จบลงไปแล้ว แล้วก็เขายังคงเป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอีกเช่นเคยนะครับ ในตอนนี้นะฮะ ถ้านับจากตรงนี้เนี่ย ถ้าตี Fibo กลาง Fibo จากตรงนี้ลงมานะครับ ในจุดที่ชุดที่เขาขึ้นมาแบบ ต่ำสุดนะครับ ในตอนนี้เนาะนะครับ จากจุดที่เขาขึ้นมาเมื่อวานละกันนะครับ เอาตรงนี้ละกันนะฮะ ในตรงนี้เนี่ยมีจุดที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้อีกเช่นกันนะครับ กรอบทางฝั่งขา sell นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ เป็น สีเหลืองให้ละกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่น่าสนใจในการเข้า sell อยู่เหมือนกันนะครับ แต่ผมยังไม่แนะนำให้เข้า sell นะครับ ถ้าเขายังไม่เบรกนะครับ ไม่เบรกใน time frame day เนาะนะครับ เบรกใน time frame day เนี่ยคือยังไงนะครับ ก็คือขึ้นมาแบบนี้นะครับเขาขึ้นมาแบบนี้ เนี่ย แบบนี้นะครับแล้วเขาขึ้นมาจุ่มในกรอบนี้พอดีถูกไหมจนกว่าเขาจะทำเป็น pattern แบบนี้นะครับแบบเนี้ยนะครับแล้วเราค่อย sell ตามแบบนี้จะได้เปรียบกว่านะครับเพื่อลงมา test ข้างล่างเนาะแต่ถ้าเขายังยืนต่อไหวนะครับเขายังยืนต่อไหวแล้วก็เขาจะขึ้นไปหาตัว supply แนวสุดท้ายนะครับซึ่ง มีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงนะครับที่จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็มายืน 2750 ตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาต่อแบบนี้นะครับแบบนี้ อย่างนี้ นี่เราค่อย sell แบบนี้ดีกว่านะครับมี2แผนนะครับในตอนนี้นะครับก็ต้องรอก่อนว่าเขาจะยืน 2750 ได้ไหวไหมนะครับถ้ายืนไหวเนี่ยเดี๋ยวต้องรอเป็น pattern แรกก่อนชุดนี้นะครับนี่ชุดนี้นะครับให้รอเป็นแบบนี้ก่อนแล้วเราค่อย sell ให้เขาทำ low ใหม่แล้วเราค่อยเด้ง sell ดีกว่านะครับแต่ถ้าเขาไม่ทำ low ใหม่เลยนะครับถ้าเขาไม่ทำ low ใหม่เลยแล้วเขาขึ้นไปหาชุด supply ชุดสุดท้ายก่อน all time high เนี่ยซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวรอให้เขาทำ pattern ที่ชัดเจนก่อนแล้วเราค่อยเข้าดีกว่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปตีดูหรือว่าเข้าดูใน time frame เล็กๆนะครับถ้าเข้าดูใน time frame เล็กๆอย่าง4ชั่วโมงนะครับ4ชั่วโมงในตอนนี้เนี่ยก็แทบจะไม่มีแนวเลยนะครับที่จะให้เข้า sell นะครับมันมีแต่ย่อ buy อย่างเดียวเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยเนื่องจากที่เขาขึ้นมานะครับมันเป็น ข่าวของทางฝั่งอเมริกาด้วยนะครับที่เหมือนว่าโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขาเก็บภาษีของทางฝั่งเม็กซิโกแล้วก็แคนาดาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ มูลค่า ธนบัตรเดิมนะครับของอเมริกาในชุด3ปีแล้วก็ชุด10ปีของเขาเนี่ย เริ่มมีผลตอบรับน้อยนะครับทำให้มุมมองของค่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนค่านะครับฉะนั้นเนี่ยตัวทองคำเขาก็เลยขึ้นมานะครับจากเมื่อเช้านะครับถ้าดูจากเมื่อเช้าที่เขาเปิดตลาดมานะครับแถวๆนี้นะครับ2734ก็พุ่งขึ้นมาประมาณ 1,700 จุดแล้วนะครับมาอยู่ที่ 2750 ต้องมารอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่า จะ เข้าฝั่งไหนดีนะครับแต่ตอนนี้ถ้าอยากจะเข้าออเดอร์นะครับก็เชียร์ทางฝั่งขา buy มากกว่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ทดสอบเข้าที่ 2750 มาดูกันว่าเขาจะยืนไหวไหมนะครับแล้วก็ ถ้าจะเข้านะครับรบกวนบริหารพอร์ตกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับดูแลพอร์ตกันด้วยนะครับแล้วก็ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็น pattern ไหนที่เขายังจะกลับตัวนะครับ จะกลับตัวใน1ชั่วโมงนะก็ยังไม่มีนะครับ pattern ก็ยังคงขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ยังคงทำ high ใหม่เรื่อยๆนะครับประจำวันเนาะนะครับก็ SL เล่นตามกรอบโซนดีกว่าครับถ้าแนะนำให้เล่นนะครับก็เล่นฝั่ง buy ดีกว่าถ้าเขากลับตัวเมื่อไหร่ที่เป็นแท่งแดงนะครับต้องรอก่อนนะครับให้เขาเป็นแท่งแดงแบบนี้ก่อนชัดเจนให้มีแรง sell เข้ามาก่อนแบบนี้เนี่ยค่อยน่าเล่นนะครับค่อยน่าเล่นฝั่ง sell นะครับแบบนี้นะครับ เราค่อยเข้าเล่นทางฝั่ง sell ดีกว่า แต่ถ้าตราบใดที่เขายังแบบซึมขึ้นเรื่อยๆแบบนี้นะครับ ฝั่ง buy เนี่ยดูแล้วยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ มีโอกาสเก็บทำกำไรอาจจะเป็น 300-500 จุดอะไรประมาณนี้นะครับ ทางฝั่ง sell เนี่ยยังไม่แนะนำให้เล่นดีกว่าในวันนี้เนาะ ถ้าจะเล่นทางฝั่ง sell นะครับ ก็แนะนำให้รอเขาทำเป็น pattern อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ซึ่งก็คือเป็น pattern แบบนี้นะครับ ให้เขารอขึ้นไปตรงโซนของตัว supply ชุดข้างบนดีกว่านะครับ แบบนี้นะฮะ ยืนแบบนี้ได้ 2750 ได้นะครับ แล้วก็เด้งไปแบบนี้นะครับ ค่อยทำ low ใหม่แบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ดีกว่า ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ เราค่อยเล่นหน้า sell แต่ถ้ายังไม่เกิด pattern แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ หรือว่ายังไม่เห็นแรง sell ที่เป็นแบบแท่งแดงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แนะนำให้เล่นฝั่ง buy ไปก่อนนะครับ แล้วก็ SL ก็ตามกรอบโซนนะครับ ใต้กรอบสัก 100-200 จุดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือ 300 จุดก็แล้วแต่นะครับ ในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ต้องบริหารพอร์ตให้ดีด้วยนะครับ พี่ๆทุกท่าน นะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในวันนี้ถ้าใครจะเล่นทองหน้า buy นะครับ ก็ให้ระมัดระวังกันด้วย แต่หน้า sell เนี่ย ตอนนี้ในสำหรับส่วนตัวผมนะครับ วันนี้ยังไม่มีแผนที่จะเข้านะครับ ที่จะเข้าเทรดเนาะนะครับ นอกจากทองกันแล้วเนี่ย เรายังมี US 30 นะครับ ที่ตอนนี้เนี่ย ได้พุ่งขึ้นมาแล้วนะครับ พี่ๆในห้อง VIP เนี่ยก็น่าจะเก็บทำกำไรกันไปแล้วล่ะนะฮะ แต่ผมเนี่ยลืมปิดออเดอร์ไปนะครับ <laughs> จะชน SL แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัว US 30 เนี่ยเล่นสั้นอยู่แล้วนะครับ ก็เมื่อเช้าปิดกำไรไปแล้วล่ะชุดหนึ่งนะครับ เหลือชุดนี้ไว้ลืมปิดกำไรนะครับ แล้วก็ทางฝั่ง US 100 กันบ้างนะครับ US 100 เนี่ยก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นไหมครับ ใน time frame 5 นาทีเนาะ แล้วก็ฝั่ง DE 30 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ผมก็ปิด TP กันไปเรียบร้อยนะครับ ในชุดนี้นะครับ เก็บไปแล้ว 2 ไม้นะครับ เดี๋ยวในชุดนี้เนี่ยถ้ายังไงเดี๋ยวจะพิจารณาก่อนละกันนะครับ นอกจากทองคำแล้วเนี่ย เห็นไหมครับว่าเรายังมีทั้งตัวคู่เงินดัชนีนะครับ หรือว่าตัวทางฝั่งของ ทองคำบิตคอยน์น้ำมันต่างๆนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าเรียนนะครับ หรือว่าอยากจะวางแผนการเทรดนะครับ แนะนำนะครับผมแนะนำให้เข้าเรียนกันได้นะครับ ฟรีนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันอังคารนะครับสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับ แต่ถ้าพี่ๆท่านไหนที่เปิดพอร์ตเทรดกับทางโบรก ACI เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าห้อง Signal VIP ของเราได้กันเลยนะครับ ฟรีนะครับ พร้อมห้องวางแผนเทรดนะ ที่คุยกันทั้งวันนะครับ โดยเฉพาะเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาเนี่ยคุยกันทั้งวันตั้งแต่เช้าถึงค่ำกันเลยทีเดียวนะครับโอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจอยากจะเข้าเรียนนะครับ ฟรีนะครับผมทักข้อความมาหากันได้เลยนะครับ หรือว่า add ไลน์มาคุยกันได้ก่อนนะครับสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ หรือว่าใครที่มีพอร์ตกับทางโบรกเกอร์ ACI อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาเทรดกันได้ หรือสนใจอยากจะสมัครเทรดกับโบรกเกอร์ ACI นะครับ ยิ่งวันนี้ด้วยเนี่ยมีโปรโมชั่นวันสุดท้ายนะครับ 50% นะครับ 50% กันเลยนะครับในวันนี้นะฮะถ้าสนใจก็ ทักข้อความหรือแอดไลน์มาคุยกันได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ข้างล่างนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้พี่ๆท่านไหนเข้าเทรดก็ขอให้โชคดีละกันนะครับเฮงๆปังๆกันทุกท่านนะครับในวันนี้ขอลุ้นให้ไปแตะที่2680ละกันนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันที่เหลือนะครับในตอนนี้เนาะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมโค้ชโอ๊บ BeginToPro ขอตัวไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ